กุ้งพลอยกับโบ๊ทยงยุทธค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นติดตามนะคะสำหรับอดีตภรรยาของหนุ่มศรรามอย่างคุณกุ้งพลอยกนิษฐรินค่ะ หรือว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ล่าสุดหลังจากที่หนุ่มศรรามออกมาโพสต์ทำนองว่าเบอร์โทรศัพท์ตัวเองมีปัญหาไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากอดีตภรรยาไปทำเรื่องขอซิมใหม่ โดยไม่มีการบอกกล่าวพร้อมทิ้งท้าย ขออยู่อย่างสงบอย่ามาวุ่นวายจนกุ้งพลอยเจอกระแสดราม่าหนักมีคนเข้ามาคอมเมนต์สนั่น ล่าสุดกุ้งพลอยออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่าจะเรียนทุกคนว่าวันนั้นมือถือหายจริงๆค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้ววันศุกร์ก็ไปที่สถานีตำรวจ ตำรวจเขาก็บอกว่าเบอร์อะไร ก็บอกเขาไปเบอร์หนึ่ง ส่วนที่เหลือพี่เนี่ยจำไม่ได้เพราะไม่ได้ใช้เลย เสร็จแล้วก็ไปทำบัตรประชาชนเพื่อขอซิม พอไปเขาก็ถามว่าพี่เอาทั้งหมดกี่เบอร์เราก็บอกว่าเอาทั้งหมดเลย เราก็ไม่ได้คิดไงคะว่าเบอร์ที่กุ้งพลอยซื้อและใช้หนึ่งเบอร์ให้พี่หนุ่มใช้ เพราะว่ามันนานมาแล้ว สี่ถึงห้า ปี แต่พอกลับบ้านมาก็เอาซิมใส่มือถือ มีพี่น้องของหนุ่มเนี่ยโทรเข้ามาบอกว่าเบอร์พี่หนุ่มนะ ตอนแรกก็งงว่าหนุ่มไหน พอได้คุยกันก็เข้าใจ แล้วก็ขับรถเอาซิมไปให้เลย พอกลับมาคิดดูแล้วเบอร์มันก็เป็นชื่อของเรา แล้วเราไม่ได้ใช้ เราก็ควรจะ save ตัวของเราเองเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว เราก็หาข้อมูลว่าจะมีวิธีการมอบโอนซิมยังไง โดยที่เรากับเขาไม่ต้องเจอกัน ถามว่าไม่อยากเจอเขาหรอ หนูคิดว่าอยากเจอเขาไหม มันก็ไม่ใช่ประเด็นนะ แต่ประเด็นคือมันอยู่ที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาสะดวกที่สุด หลังจากที่ให้เอกสารมอบอำนาจซิมต่างๆไป ก็เพิ่งจะมารู้ทีหลัง พี่เขาโพสต์แบบนั้น ซึ่งเราอ่านหมดแล้วทุกข้อความยืนยันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าดูจากเจตนาเราก็ไม่ได้เจตนาร้าย ขอแค่อธิบายก็คิดว่าควรจะจบตรงนี้ ถ้ากุ้งพลอยไม่ออกมาอธิบาย เราจะเป็นแบบว่าเหยื่อของสังคม เพราะเราไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนั้น เราไม่ได้อยากสร้างชื่อเสียงหรือสร้างเรื่องที่ผ่านมา ตารางเจอลูกเราได้เจอเดือนละสองครั้ง เดือนละสองครั้งเองมันก็น้อยมากๆอยู่แล้วแหละ เวลาเกิดเรื่องดราม่าก็เลือกจะเงียบ เพราะว่ากลัวไม่ได้เจอลูก ตอนนี้มันก็สองปีแล้ว บางเรื่องเราก็ต้องพูด แต่ที่พูดไม่ได้ทำร้ายใคร ก็อธิบาย ระหว่างที่สัมภาษณ์หนุ่มโบ๊ทเองก็หอบดอกไม้มาให้ก็ได้ตอบสถานะว่าน้องเป็นน้องเรามีผู้จัดการคนเดียวกัน เราเจอกันบ่อย พอเราเจอกันเราก็ถ่ายคลิปกัน ถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหม หนุ่มโบ๊ทตอบว่าเป็นเรื่องอนาคตครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ติดในเรื่องอายุอยู่แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มโบ๊ทออกมาเปิดเผยค่ะ